งงไหมงงไหม
เออ
งงมาก
เออ
Welcome back to
มาเข้าเรื่อง อ่ะโมวันนี้มาร่วมงาน Asian Top Award
ใช่
2024 ในฐานะ
อย่าแกล้งสิ
ไม่แก
อย่าแกล้งสิ
ไม่แก
ได้รางวัล
อ่ะ เออได้รางวัล
ได้รางวัลนะคะใช่
ได้ราง ชื่อรางวัลว่าอะไรคะชื่อรางวัล
โอ้ยอย่าแกล้งดิ
อย่าแกล้งดิ
อย่าแกล้งดิ
<laughs> แต่ว่าวันนี้มารับรางวัล
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างความภาคภูมิใจของนี่งานนี้เป็นระดับ A-list
เอเชียใช่
ของเอเชียด้วย
ก็ดีใจ ถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นรางวัลแรกเลยค่ะในชีวิตที่เป็นเกี่ยวกับ
เฮ้ย
อาชีพการงาน
การแสดง
เออ
<laughs> การแสดงค่ะ
ภูมิใจนะ
ใช่ภูมิใจ อุ้ยโทษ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 
ได้รางวัลแรกก็ได้รางวัลใหญ่ด้วย
ใช่ดีใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะมาได้รางวัลตอนอายุ30ค่ะ
จากละครเรื่องอะไรนะคะพี่โม
ค่ะ วงศาคณาญาติค่ะ
เออทาง
เออ
อมรินทร์นะคะ
ช่องอมรินทร์ <laughs> เออ
อมรินทร์ค่ะ ค่ะ
เออ
เออ
ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการลงมือลงแรงลงไป
ใช่แต่ว่าจริงๆโมก็คือตั้งใจทุกเรื่องแหละมันอยู่ที่จังหวะเวลามากกว่า
อืม
ตอนนี้ชีวิตเป็นไงบ้าง
มีความสุขมาก
นอกจากทำ TikTok ให้แบบ ไปกันใหญ่เออ
ให้ ยังไงนะ
ทำ TikTok ให้แบบรุ่งเรืองตอนนี้
ก็เอาจริงๆไม่คิดว่าจะมาค้นพบสิ่งนี้ตอนนี้เหมือนกัน
เออ
แต่ว่าไม่นึกว่าทักษะการพูดไปเรื่อยของเราอ่ะมันจะ
เออ
เจริญงอกงามได้ขนาดนี้
อันนี้ คือทักษะการพูดไปเรื่องจริงๆใช่ไหม
ใช่พูดไปเรื่อยจริงๆ
เออ
ค่ะ
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีเทคนิคทักษะนี้เกิดขึ้นกับตัวเองในชีวิต
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างพอได้อยู่กับมันได้เรียนรู้กับมัน
คือเอาจริงก็สนุกดีนะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราทำอ่ะเราได้มาแชร์ให้คนอื่นเห็นว่าเออเราก็มีมุมนี้นะ
เออ เออ
แล้วก็อะไรดีมันก็อยากแชร์
ตอนนี้เทรนอะไรคะตอนนี้
ไม่รู้เลยอ่ะลองวิดีโอเหรอ
โอ้โห
เป็นอะไรนะ
ไปเลยนะ
<laughs> ลองวิดีโอ
ลองวิดีโอยาวๆ
อ๋อลองวิดีโอ
ใช่1 นาทีขึ้นไป TikTok จะดันคลิปค่ะ
ให้ อ่า
เออแต่มีคนบิวให้เธอแบบว่า
ให้โมโหเหรอ
เป็นติ๊กเออไม่ไม่ไม่
อ๋อเหรอ
ก็คือตอนนี้ให้แบบปักตะกร้าเธอสามารถเป็น TikToker แบบว่ารีวิวเก็บเงินได้เลยแต่เธอไม่ทำหรือยังตอนเนี้ย
ยังมีอยู่อีกเหรอปักตะกร้าใดๆเออ
คือทำแล้วแต่ว่าสารภาพว่าผูกบัญชีไม่เป็น
เออ
เออ ก็เลยให้ปล่อยให้เงินอยู่อย่างนั้นเพราะทำไม่
เฮ้ย
เออ
เป็น
มีปัญหากับการเอาเงินออกมาเหรอ
เออ
ไม่ทำไม่เป็นเลยอ่ะก็เลยโอ้ให้มันอยู่อย่างนั้น
เฮ้ย ต้องขอความช่วยเหลือแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
เออ
ใครทำเป็นสอนมาด้วยค่ะ
เออเพราะว่าไม่ได้เล่นคนเดียวนี่มีแบบมีภาพบางคนแวบๆอยู่ใน
<laughs>
TikTok เราด้วย
เล่นคนเดียวเขาแค่ช่วยถ่าย
หรอ
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
หมายถึงเพื่อนใช่ไหม
อ
เออเพื่อนสนิท
หรือมีคนอื่นช่วยถ่ายเหรอ
เออ
ก็ทุกคนก็ต้องช่วยทำมาหากินแหละ
เอ
โอ้
ค่ะ
อ
อย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มันหวานไหม
ไปไหนลืมแป๊บนึงนะ อ๋อ ไปกินข้าวค่ะ
เออมีคนดูแลแล้วใช่ไหม
มีค่ะ
เออ
เราไม่สนแล้วไม่สนละ
ค่ะ
เออ
เห็นบอกว่าคนนี้เป็นกัลยาณมิตรที่ชอบไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน
เออ
โมว่ามันเป็นเรื่องแบบ บังเอิญเรื่องพรหมลิขิตหรืออะไรมันก็ไม่แน่ใจก็คือ ตัวเราเองอะ และตัวเขาเองด้วยในตั้งแต่เด็กก็เฮียวซ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้าย ก็สนใจในสิ่งเดียวกันค่ะ
แต่พิสูจน์แล้วว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดี
เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นคนน่ารักค่ะ
สบายใจนะ
ใช่นะตอนนี้นะ
เออเขาทำให้ชี
พูดเผื่อไว้ก่อน
เขาทำให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงบ้าง
ให้โมใจเย็นแล้วกัน
อืม
แต่นี่เย็นแล้วแต่ว่าก็ใจเย็นแล้วก็
เออ
มีสติมากขึ้นพยายามเตือนค่ะ
เออ
แต่คนรู้สึกว่าโมมนชนกเวอร์ชันนี้ดูแบบ bright สดใส
อุ๊ยเขาไม่เคยบอกอ่ะเดี๋ยวได้ถามเขาก่อนนะ
<laughs>
เขาไม่เคยบอกเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
เออมีโอกาสจะได้เปิดตัวไหม
อ๋อเปิดยังไงนี่เปิดแล้วเปิดอยู่
เปิดแบบ ลงโซเชียลโพสต์บ้าง
อุ้ยมาลงตลอดพี่อ่ะไม่ทำการบ้าน
โอ้
มาลงตลอดไปดูเลยไอจีโม
เดี๋ยวแปะไอจีตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเดี๋ยวเขาหนี
อ๋อ
ค่ะเกรงใจ
เขาเป็นคนแบบชอบความ private แหละ
ใช่เขาค่อนข้าง private นิดนึงเดี๋ยวเขาหนี
โอเค
ค่ะ ค่ะ
happy